ดูพี่เก่งหน่อยดิบอกว่าลูกน้องช่างสุระ มีคนหนึ่งที่แบบ <coughs> เก่งๆเชื่อมเก่งๆกินเหล้าเก่งๆผมก็อยากรู้ว่าใคร ไหน มายัง
มาแล้ว
ไหนว่าลูกน้องพี่สุระกินเหล้าเก่งๆ เชื่อมเก่งๆคนไหนผมยาวๆมีใครมีแต่ผมนั่นแหละ ผมยาวไหน
มาแล้ว
มาแล้วเหรอไหน ถ้าไม่ใช่ผมสั่งงดเหล้าเลยนะ ห้ามกินเหล้านะ เห็นพูดสองครั้งแล้วนะเมื่อเช้าเนี่ยก็พูด
น่ะ
ฮะ
เห็นไหม
ไหน
เรียกชื่อถูกนะ
โอ้ยชาลีเองไม่เคยเห็นที่ไหนอะ
ฮะ
อ๋อ
มาวันเลย
โอ้ยเรานึกว่ามันพูดถึงใครเชื่อมเก่งไอ้ชาลีมันช่างไฟนี่หว่า โอ้ยชาลี เองก็ไม่นึกว่าใครไม่มีตัวตนเห็นเก่งก็พูดสองครั้งแล้วใครผมยาวๆเชื่อมเก่งๆไอ้ชาลีมันเชื่อมที่ไหน กินเหล้าเก่งๆด้วยมันว่ะมันก็พยายามพูดให้พี่ นึกออกว่าใครโอ้โหชาลี
นี่
เกือบสั่งเก่งหยุดเหล้าแล้ว
หาได้ที่ไหนของแบบนี้
มาคู่กันเลย
ก็ถ่ายวิดีโอแต่เช้านะ